ที่เฝ้าแต่โทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย เหนื่อยก็ยอมก็ใจชอบเธอ ไม่เบา แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร Yeah. ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร และสุดท้ายที่ในหัวใจ มันร่ำร้อง อยากจะมองหน้าเธอ อีกสักที ก่อนจะลาเธอไป คนใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ แต่มีหนึ่งคำ ที่ยังค้างข้างใน คำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเธอ โอเค
สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ทั้งวันเลยครับกับรถคันนี้นะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการ ปรับจูนแล้วครับนะครับ วันนี้ก็ปล้ำกันตั้งแต่เช้า ได้หลายเมมแล้วครับ เหลืออีก2เมม ตอนนี้เรากำลังเกลาเมมในรถนะครับ หลังจากที่เมื่อช่วงเที่ยงนะครับ แล้วก็เมื่อช่วงเช้าเนี่ยเราจูนกันไปได้2เมม นะครับ เรียกว่าเป็นเมมฟัง ลูกทุ่งนอกรถ นะครับ แล้วก็ เป็นเมมรถแห่ นะครับพอคิดว่า สไตล์การฟังตอนนี้คนฟังกันหลายแนว ลูกทุ่งนะครับก็จะเป็นการจูนอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับแยกเป็นเมมต่างหาก รถแห่นะครับก็จะเป็น อีกเมมหนึ่งต่างหากนะครับ ซึ่งการจูนไม่เหมือนกัน ลูกทุ่งเนี่ยนะครับก็ต้องการความ เรียกว่า เสียงกลางที่มีความอบอุ่นหน่อยนะครับ แหลมมีเสียงที่ค่อนข้างพลิ้วฟังแล้วซุบซิบฟังสบาย นะครับ เบสค่อนข้างที่จะเรียกว่านุ่มลึกนะครับสำหรับเพลงลูกทุ่งก็จะเป็นแนวฟังแบบเพลินๆส่วน แนวของเพลง รถแห่เนี่ยก็จะค่อนข้างเน้นโดดเด่นในเรื่องของดนตรีชิ้นเคาะลูกเคาะนะครับ กลองนะครับกลอง snare แหลมนะ tweeter ก็จะค่อนข้างชื่นชอบในความจัดจ้านหน่อย เบสก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนัก มีความรุนแรงสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับรถแห่ แล้วก็ เสียงกลางค่อนข้างที่จะต้องเปิดกว้างหน่อยแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความพุ่ง เน้นในเรื่องของพลังมากหน่อย นะครับสำหรับเมมของรถแห่ ก็ การตัดความถี่ก็จะไม่เหมือนกันเลยนะครับระหว่างเมม ลูกทุ่งกับรถแห่แล้วก็ การ level matching ก็ต่างกันการ level matching ก็คือหมายถึงว่า ระดับความดังของตัวลำโพงแต่ละดอกความดังไม่เท่ากันนะครับฉะนั้น แน่นอนแหละนะครับ ไม่มีทางที่จะจูน memory เดียวแล้วก็สามารถฟังได้ทุกแบบนะครับ DSP นะครับก็สามารถ ที่จะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการจูนเครื่องเสียงรถยนต์มากขึ้นนะครับเพราะว่า นักเล่นนะครับในยุคสมัยใหม่ต้องการรายละเอียดที่มากกว่าแต่ก่อน นะครับเพราะว่ามีแนวทางการเล่นเนี่ยการฟังมากขึ้น นะครับแล้วก็อีก memory หนึ่งนะครับก็จะเป็นเดี๋ยวจะต้องไปจูนไว้ท้ายสุดเลยก็คือเป็นเมมในเรื่องของ เพลงแดนซ์นะครับเพลงแดนซ์เนี่ย ก็ไม่ง่ายสุดละนะครับก็เป็นเพลงที่ เรียกว่ารายละเอียดเนี่ยไม่ค่อยจะเน้นเยอะแต่เน้นในเรื่องของพลัง เบสค่อนข้างที่จะต้องตัดความถี่ไปสูงๆหน่อยเอาในเรื่องของพลัง เขาว่านะครับ แล้วก็ต้องควบคุมในเรื่องของเสียงกลางเสียงแหลมนะครับควบคุมในเรื่องของจุดตัดให้สมดุลนะครับแล้วก็ เรียกว่า ใส่เต็มเลยครับในเรื่องของพลัง นะครับเรื่องของเพลงแดนก็ต้องควบคุมเรื่องของจุดตัดความถี่เหมือนกันถ้า จุดตัดผิดลำโพงก็ทำงานหนักเกินไปแล้วอาจจะ ยิงยาวๆลำโพงอาจจะเกิดความเสียหายได้ นะครับเพราะเพลงแดนส่วนใหญ่คนก็จะเปิดกันหนักๆหวดๆอยู่แล้ว นะครับซึ่งหวดมากๆเนี่ยถ้าเกิดเราตัดความถี่ของลำโพงหรือว่าเสียงแหลมผิดก็อาจจะมีโอกาสที่จะขาดได้เหมือนกันแต่ถ้าเรา ตัดความถี่ถูกก็จะได้ความดังมากขึ้น เพลงแดนก็ต้องการเบสหนักๆนะครับ ตัดประมาณ120 140 150ขึ้นไปเลยซับ วูฟเฟอร์ต้องการหัวเบสแข็งๆกระแทกกระทัน เสียงกลางต้องการความพุ่งไกลนะครับโปร่งๆชัดเจนเกรี้ยวกราดนะครับ ก้าวร้าวอะว่างั้นดีกว่านะครับสำหรับเพลงแดน แหลมก็ต้องการความดังนะครับเรียกว่าสาดเซกันเลยไม่ต้อง อะไรเยอะสำหรับเพลงแดน นะครับแต่ก็ต้องมีเทคนิคเหมือนกันสำหรับการปรับจูน ส่วนตอนนี้เราอยู่ในเรื่องของเมมในรถนะครับ memory ในรถเนี่ยไม่ต้องการความดังมากต้องการการฟังสบายแล้วก็มีเวทีเสียง เวทีเสียงคืออะไร เวทีเสียงก็คือ ตำแหน่งของวงดนตรีนั่นเองนะครับซึ่งวงดนตรีเนี่ยตอนนี้เราโฟกัสไว้ให้อยู่ ที่ฝากระโปรงรถยนต์ นะครับ ตอนนี้เราโฟกัสในเมมของ ฟังในรถเนี่ยเรียกว่าเวทีเสียงเนี่ยเรียกว่านักร้องและวงดนตรีเนี่ยให้เหมือนมาบรรเลงอยู่บนฝากระโปรงรถเรา ต้องพูดว่างั้น ซึ่งเราต้องมีการ delay ในเรื่องของการเดินทางของตัวลำโพงแต่ละดอกให้เดินทางถึงหูเราพร้อมกัน ดอกนี้นะครับก็อยู่ใกล้หูเรามากที่สุด ในเทคนิคก็คือจะเดินทางถึงหูเราก่อนลำโพงที่อยู่ไกล ซึ่งลำโพงที่อยู่ไกลเนี่ยการเดินทางถึงหูเราก็จะมีความ delay ที่ช้ากว่า นะครับฉะนั้น DSP ก็จะทำให้ ลำโพง สามารถที่จะ delay ได้นะครับเบื้องต้นเราก็ใช้ในเรื่องของตลับเมตรในการวัดก่อนนะครับว่า จากลำโพงมาถึงหูเรา นะครับมีความไกลกี่เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ลองฟังดูก่อน แล้วก็เบื้องต้นก็ ต้องจับเป็นเซนติเมตรก่อนจาก voice เลยนะครับจาก voice ทั้งตัว tweeter แล้วก็ทั้งตัวเสียงกลาง ประตูคู่หน้าแล้วก็คู่หลังแล้วก็ tweeter คู่หลังแล้วก็ซับวูฟเฟอร์ด้วยนะครับว่าระยะทางในการเดินทางถึงหูเรา มีความ ต่างกันกี่มิลลิเมตรนะครับ แล้วเราก็ต้องมาฟังใช้หูฟังอีกทีหนึ่งว่า ในหน่วยเป็นมิลลิเมตรแล้ว มันแม่นแล้วหรือยังถ้ามันยังไม่แม่นเราก็ต้องมาเขี่ยข้างในตัว DSP อีกทีหนึ่งว่า บางทีเรื่องของมุมก็ทำให้การเดินทางนั้นเปลี่ยนไปเหมือนกัน แล้วก็ในเรื่องของเฟส อาทิเช่น ลำโพงที่ มีมุมตกกระทบที่ไม่เท่ากันนะครับ อย่างเช่นมุมนี้ ก็จะมีในมุมของเรียกว่ากระจกนะครับ เสียงที่มันหักเหกับกระจกมาเนี่ยก็เป็นมุมที่เป็นเฟสที่เปลี่ยนเหมือนกัน ฉะนั้น เรื่องของเฟสก็สำคัญ บางทีเราใช้อุปกรณ์ในการเช็คว่ามันถูกแล้วนะครับ แต่บางทีมันก็อาจจะผิดได้ ถ้าฟังไม่เป็นมันก็คือผิด ไม่มีอะไรถูก 100% นะครับ อาศัยเรื่องของประสบการณ์การฟังเป็นหลัก หูเราเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าควรทำอะไร สำหรับคนที่ฟังไม่เป็น ก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรนะครับ ก็จะทำอะไรกับมันไม่ได้เยอะ นะครับ แต่ถ้าคนที่มีความเชี่ยวชาญ ฟังก็รู้ ว่าควรจะแก้ไขอะไร นะครับ
ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆ
DSP ก็มีหลากหลายราคานะครับ ถ้าเป็นงานเกรด ต่ำๆเนี่ยก็ไม่กี่พัน 4 5 6 พัน ไม่ถึงหมื่นก็มีนะครับ แต่ถ้าเป็นเกรดดีๆ อย่างเช่น Ground Zero เนี่ยครับ ก็อยู่ประมาณหมื่นกลางๆ ถึง 20,000 นะครับ ตัวเล็กๆก็อยู่ประมาณหมื่นกลางๆ ตัวใหญ่อยู่ประมาณ 20,000 ไม่รวมค่าจูนนะครับ ค่าจูนก็จะแล้วแต่ system ครับ สตาร์ทที่ 5,000 บาทจนถึง 10,000 บาท ค่าจูนอย่างเดียวนะครับ system ใหญ่ๆก็อาจจะเกินหมื่น อยู่ที่ว่าเราต้องการ อะไรบ้างใน นะครับถ้าใช้คอม2ตัวในการจูนก็จะมีค่าจูนที่แพงขึ้น คอม1ตัวจะเป็นคอม RTA ในการจับกราฟในเรื่องของเสียง นะครับ ก็จะมีความล้ำลึก เข้าไปอีกนะครับ แต่การที่จะได้เสียงที่ดีนะครับการปรับจูนนี่แหละสำคัญ การติดตั้งก็ถือว่าสำคัญเป็นลำดับต้นๆการปรับจูนก็สำคัญไม่แพ้กับงานติดตั้งฉะนั้นไม่ควรมองข้ามสักขั้นตอนหนึ่งเลยครับ
ไปไม่ สัก ทิ้งพี่ชาวนาตัวดำไปทำงานเมืองบางกอกเบื่อคนทางนี้ไปคลั่งดนตรีเพลงร็อก
Pioneer รุ่นนี้เสียงดีไหมครับก็ใช้ได้นะครับเสียงดีนะครับถ้าเทียบกับตัว เครื่องเล่นเดิมรถก็ถือว่าดีกว่ากันเยอะนะครับส่วนถ้าลูกค้าที่จะเน้นในเรื่องของคุณภาพเสียงมากๆเนี่ยก็จะมีเป็นจอที่เป็น Hi-Res นะครับ Pioneer นะครับตอนนี้เปิดตัวใหม่เป็นจอระดับ Hi-Res Hi-Res ก็คือการ ที่เป็นไฟล์ ที่มีความเพี้ยนน้อยนะครับเหมือนกับ ไฟล์ต้นฉบับของห้องอัดเลย ประมาณนั้น นะครับให้เราได้ฟังเหมือนกับฟังไฟล์ต้นฉบับจากห้องอัดที่ นักทำเพลง นะครับนัก mix เพลงเขาอยากให้เราฟังแบบนั้น ซึ่ง แบบนั้นแหละ จะเขาเรียกว่าเป็นเสียงที่เรียกว่า เสียงจริงของเสียงที่เราควรจะฟังไม่ใช่เสียงที่ เราอยากจะฟังแต่เป็นเสียงที่เราควรจะฟัง นะครับ เสียงที่เราควรจะฟังก็คือเป็นเสียงจริงที่นักดนตรี นัก บทประพันธ์เพลง ศิลปิน มิกให้เราฟังแบบนั้นเราควรจะฟังในเสียงจริงที่เขาอยากให้เราฟังมันจะเข้าถึงอารมณ์ของบทเพลงมากกว่านะครับ ดีกว่า Alpha ไหมครับ ผมคิดว่ามองแล้วก็ตามราคานะครับตามราคา ถ้าเป็น front Pioneer ที่เป็นระบบ Hi-Res ก็อยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทสำหรับ front ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ๆของ Hi-Res เนี่ยก็อยู่ที่ 3-4 หมื่นในเรื่องของ front นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นระดับของ front ของ Alpine ก็ รุ่นใหญ่ๆก็ตัวหนึ่งก็ครึ่งแสน ก็อยู่ที่ว่าเรา จะเน้นมากน้อยเพียงใด ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างจะตามงบประมาณ
พี่เป็นชาวนา จะขอตั้งตา
เปลี่ยน front ใหม่ ถ้า ราคาต่ำกว่าหมื่น เสียงไม่ดีกว่าเครื่องเล่นเดิมรถ ผมต้องพูดว่างี้ เปลี่ยน front ราคาต่ำกว่าหมื่นเสียงไม่ได้ดีกว่าเครื่องเล่นเดิมรถติดรถนะครับฉะนั้น ถ้าเน้นเรื่องของเสียงกันจริงๆเนี่ยนะครับ เล่น front ดีๆ แต่ถ้าไม่ได้เน้นเรื่องของเสียงเนี่ยเน้นเรื่องของลูกเล่นอย่างเดียวเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ใช่อุปสรรคนะครับ จอเท่าไหร่ก็ใช้ได้
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยล้อนทุกคืน หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมลง
โอ้นะครับก็ใช้ได้นะครับใช้ได้เหมือน
ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจเต้นรัว ฉันกลัวฉัน
โอเคนะครับ
ไม่สนใจ
ลำโพงนะครับลำโพงชุดนี้ต้องบอกว่าเป็นลำโพงที่ เน้นฟังนอกรถ 100% แหละจริงๆไม่ใช่เป็นลำโพงที่ฟังในรถนะครับ จริงๆโจทย์ลูกค้าก็คือฟังนอกรถ 100% นะครับแต่ เราก็พยายามที่จะมี memory สำหรับฟังในรถได้บ้างประมาณ2 เมม นะครับเพราะว่าเราจะเอาเมม ที่ฟัง นอกรถเนี่ยมาฟังข้างในรถก็คงจะลำบากเพราะว่าเมมที่ฟังนอกรถค่อนข้างที่จะ มีความก้าวร้าว นะครับฉะนั้น ลำโพงที่เน้นฟังนอกรถ 100% แบบนี้พอเวลามาฟังในรถเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ เรียกว่า perfect เต็มร้อยนะครับแต่ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่น่าฟัง นะครับในเมื่อ มี DSP มาควบคุมเนี่ยก็จะทำให้ ลำโพงนั้นลดความก้าวร้าวลงเยอะนะครับก็จะทำให้ น่าฟังมากขึ้น สำหรับใครที่ติดตั้งเครื่องเสียงไปแล้วนะครับอยากที่จะ up step นะครับก็จะ มา up step ได้นะครับในการเพิ่มเติม DSP เราก็จะได้ฟังเครื่องเสียงชุดเดิมของเราที่เราติดตั้งไปแต่ได้เสียงที่มีความ หลากหลายมากขึ้นสำหรับการฟังเพลงนะครับบางทีการใช้ pre ในการปรับก็อาจจะ ทำอะไรไม่ได้เยอะ นะครับ บางทีเปลี่ยนเพลงทีก็ต้องมาปรับกันทีนึงนะครับแล้วสำหรับคนที่ปรับไม่เป็นยังไงก็ รู้สึกว่าก็ยังไม่ถูกใจอยู่ดีกับการปรับ นะครับ ฉะนั้น DSP ก็จะเป็น Memory ที่เป็นเมมเฉพาะในรูปแบบการฟังเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น หลากหลายสไตล์เพลงแล้วก็หลากหลาย รูปแบบการฟังเช่นฟังในรถนะครับแล้วก็นอกรถแล้วก็ระยะไกลนะครับ โอเคนะครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจเครื่องเสียง นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับมาพูดคุย ถ้าเกิดต้องการชุดใหญ่ๆก็อาจจะต้องมาคุยที่ร้าน นะครับเบื้องต้นก็จองคิวกันไปก่อน อันนี้ก็คือเป็นหน้า DSP นะครับ ที่เป็นเรา เป็นงาน built-in นะครับที่เรา built-in กันเข้ามาคันนี้ก็จะไม่มี pre เลยนะครับเป็นหน้า DSP แต่ถ้าเกิดใครอยากจะใช้ร่วมกับ pre บางคน รู้สึกว่าคนมันเคยปรับ แล้วถ้ามันไม่ได้ปรับมันเหมือนว่ามันขาดขาดเกิน มันรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง DSP สามารถที่จะใช้ควบคู่กับ pre ไปได้ฉะนั้นลูกค้า ทุกคนที่ต้องการที่จะเล่น pre ไปด้วยแล้วก็มี DSP เข้าไปด้วยก็สามารถทำได้นะครับไม่ได้เป็นอุปสรรคในการปรับจูน นะครับก็ลูกค้าก็อาจจะได้ปรับได้ง่ายขึ้น นะครับ แบบบางคนก็ไม่อยากที่จะปรับเพราะว่าถ้ามี pre บางทีเพื่อนขึ้นชอบขึ้นมาเล่นรถนะครับปรับนู่นปรับนี่ทำให้เสียงมันเพี้ยน แต่ถ้าเกิดมี DSP มันก็ปรับอะไรไม่ได้นะครับมันเล่น ในโหมดนั้นโหมดเดียวก็คือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ มันก็คือเฉพาะเลย เปิดมาปั๊บเพราะเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ วันนี้ก็มีหลายคันที่เราจะต้องส่งรถนะครับเป็น D-Max คันนู้นนะครับกำลังเช็คเฟสอยู่นะครับแล้วก็คันข้างในบ้าน ข้างในบ้านก็จะเป็น Ground Zero ยกชุดนะครับ งบประมาณไม่เกิน 100,000 บาทก็กำลังจัดการให้อยู่ คันนี้ก็ ชุด ระดับกลางๆนะครับในงบประมาณ ไม่ถึง 40,000 บาท นะครับสำหรับ D-Max ส่วน revo คันนี้พรุ่งนี้นัดรับรถคันนี้ ลูกค้าตั้งงบประมาณอยู่ ประมาณ 100,000 ประมาณ 100,000 นะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ